วันที่ 29 พฤศจิกายน 2556 ครั้งแรกที่luukrieangโดยคุณแม่ชมพู่ พี่พรีม ได้รู้จักกับ ABC 1 คุณแม่และพี่พรีมบอกว่าเป็นวันที่ดีมากๆสำหรับชีวิตคุณแม่ เพราะเหมือนเป็นอีกโลกใบใหม่ที่ตื่นเต้น ไม่คุ้นเคย แต่รู้สึกปลอดภัย ทุกคนรับฟังพวกเราพูดอย่างตั้งใจ และอยากช่วยเหลือมากมาย และสิ่งที่จำได้แม่นคือ เจอพี่โน้ตอุดม หรือพ่อโน้ตของบ้านluukrieangเจอพี่โน้ตครั้งแรก คือมองจากเวทีมีไฟส่องไปที่พี่โน้ต วันนั้นพ่อโน้ตถามว่าอยากดูเดี่ยวตัวเป็นๆที่luukrieangไหม พวกเราไม่คิดเลยว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตluukrieangจนทุกวันนี้ ตามสัญญาพี่โน้ตลงมาพร้อมกับของใช้ของฝากมากมาย และใช้ชีวิตอยู่กับพวกเราที่บ้านluukrieangหลังเก่าหลายวัน เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกสนุกมากและตื่นเต้นมาก เพราะต้องใช้ชีวิตกับดาราตัวเป็นๆที่มานอนในบ้านกับเรา ใช้ชีวิตร่วมกันกับเราหลายวัน จนวันจะกลับพ่อโน้ตบอกคุณแม่ว่าชมพู่เราไปหาบ้านใหม่กัน คุณแม่ไปดูหลายหลังมาก จนไปเจอบ้านร้างมากหลังหนึ่ง ร้างจนคนที่ขับรถผ่านไปมาไม่กล้ามองเพราะรกจนดูน่ากลัว แต่หลังนั้นร้างแบบดึงดูดให้พวกเราไปพบ และจนได้มาเป็นบ้านluukrieangจนทุกวันนี้ พวกเราปูกระเบื้องก่อสร้างเพื่อรีโนเวทใหม่เกือบทุกอย่าง เทศบาลนครยะลามาสร้างสนามใหม่ให้กับพวกเรา ตั้งแต่รู้จักพี่ๆ ABC โลกของluukrieangก็เปลี่ยนไป ไม่เพียงแค่ได้เรียนหนังสือจนจบ แต่พวกเราได้ไปใช้ชีวิตแบบเด็กคนอื่นๆทั่วไป ได้ไปเชียงใหม่ ได้ไปทะเล รวมทั้งพี่ๆ ABC 8 ก็พาพวกเราไปทะเลเกือบทุกปี ไปดูเดี่ยว 10 ถึงเดี่ยว 13 ได้ทำสิ่งที่ชอบ เช่น วาดรูป ขายของ ลงชุมชน ประสบการณ์ใหม่ทำให้เราได้กลับมาทำอะไรใหม่ๆที่บ้านของเรา จนได้รับรางวัลระดับประเทศ และระดับอาเซียนหลายรางวัล ทั้งหมดมาจากการได้ไปรู้ได้ไปเห็น และกลับมาทำเพื่อให้บ้านของเราดีขึ้น จนเราได้รับการยอมรับ และสร้างความหมายกับบ้านluukrieangจนทุกวันนี้ คุณแม่ชมพู่บอกว่านี่คือโอกาส โอกาสมีสำหรับทุกคน แต่มีไม่กี่คนที่มองเห็นและไขว่คว้าไว้สำหรับluukrieangมีความหมายมาก เพราะเมื่อเราได้รับโอกาสที่ดี จะทำให้เราจดจำและมอบโอกาสให้กับคนอื่นๆ ให้ได้รับโอกาสที่ดีแบบเราต่อๆไปเสมอ นอกจากเราได้ไปพบพี่ๆที่กรุงเทพแล้ว บ้านลูกเหรียงมีโอกาสได้ต้อนรับพี่ๆที่บ้าน พี่ตุ้ม พี่ไอซ์พี่บิ๊ก พี่วูดดี้ พี่แต้ว พี่อู หลายคนช่วยแนะนำให้ลูกเหรียงได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทต่างๆ เช่นพี่ปี้ก็แนะนำให้ลูกเหรียงรู้จักกับมูลนิธิอีออนประเทศไทย จนลูกเหรียงได้รับทุนการศึกษาทุกปีจนทุกวันนี้ พี่เล้งที่สนับสนุนทุนการศึกษาผ่านมูลนิธิปันปัญญา และพี่แต้ว พี่หน่อยธีรดา กับพี่ๆหลายท่านที่สนับสนุนทุนการศึกษาผ่านมูลนิธิดรเทียม และพี่บิ๊กที่สนับสนุนทุนการศึกษาผ่านแคเนชั่นและพี่ๆหลายท่านที่สนับสนุนทุนการศึกษาและ connection ต่างๆ โอกาสใหม่ๆ จนทุกวันนี้ โอกาสเหล่านี้ทำให้ลูกเหรียงก้าวไปได้ไวในหลายเรื่อง ไม่เพียงแค่การเป็นบ้านลูกเหรียง แต่ทีมพี่ๆพัฒนาเป็นองค์กรทำงานสร้างนวัตกรรมด้านเด็กเยาวชน ชุมชน มีเครื่องมือใหม่ๆ จนได้รับการยอมรับและนำไปใช้ซ้ำ จนได้รับทุนสนับสนุน โครงการจากทั้งในและต่างประเทศ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ พิมพ์เป็นเด็กทุนของพ่อนศอุดมแต้พานิชค่ะ ตอนนี้พิมพ์กำลังทำงานเกี่ยวกับ Arab Tourism และก็ Medical Tourism ค่ะ
พาต้านะครับเป็นเด็กทุนของแม่แต๋มครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่เทศบาลนครหาดใหญ่
ซ่านะคะก็เป็นเด็กทุนของพ่อตุ้มค่ะ ตอนนี้ซ่าก็ทำงานอยู่ที่กลุ่มลูกเหรียญค่ะ
สวัสดีค่ะ สุนัยค่ะ เป็นเด็กทุนของพี่บีกิจจา ตอนนี้ทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ ที่บริษัทเจริญเมเกอร์เอนจิเนียริ่งจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฟ้านะคะ เป็นเด็กทุนลูกเหรียงของพี่ชัยค่ะ ปัจจุบันฟ้ากำลังประกอบอาชีพเป็นแม่ค้านะคะ ช่วยกิจการของที่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรอมลาดอเลาะเด็กทุนลูกเหรียญจากอาจารย์เน่งค่ะ ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไอซาสาเรฟนะคะ เป็นเด็กทุนลูกเหรียงของพ่อตุ้มค่ะ ปัจจุบันกำลังสอนวิชาภาษาไทย อยู่ที่โรงเรียนพัฒนาวิทยาจังหวัดยะลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ น้องฟานนะครับ อดีตนักศึกษาทุนของแม่เหน่งนะครับ ปัจจุบันนะครับทำอาชีพเป็น Senior HR Admin ครับ บริษัท J Capital Advisory จำกัดกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะน้องดอลลี่นะคะ เป็นเด็กทุนลูกเหรียงค่ะ ในความอุปถัมภ์ของพ่อก้องอดิศักดิ์รักษาวิยพงศ์นะคะ ตอนนี้ทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ชมพู่ยังจำคำพูดที่พี่ๆ ABC ตั้งคำถามตอนเจอกันใหม่ๆนะคะว่าเอ๊ะแล้วความยั่งยืนของลูกเหรียงอยู่ไหน แล้วเราจะต้องช่วยเหลือลูกเหรียงไปเรื่อยๆ หรือเปล่านะคะคำพูดนี้ติดอยู่ในใจมาตลอดตลอดเลยเวลาคิดอะไรทำงานอะไรสักอย่าง ก็จะคิดเรื่องความยั่งยืนมากจนแบบ จนรู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ที่มันยากมากสำหรับลูกเหลียงในตอนเริ่มต้นเราไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้ได้อย่างไรนะคะตอนนี้ค่ะลูกเหลียงเองค่ะเราก็มีห้องประชุมอยู่2ห้องนะคะก็คือเป็นที่ที่ชมพู่อยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่ง เราเองก็ให้บริการเช่าห้องประชุมเวลาใครมาใช้ห้องประชุมที่นี่นะคะก็จะใช้บริการอาหารจากครัวลูกเหลียงมีเบรกจากครัวลูกเหลียงรวมทั้งเราเองก็มีหลักสูตรที่จะขายซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็น ง่ายๆอย่างเช่นการยุติความรุนแรงในเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การเจรจาต่อรองเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงเริ่มตั้งแต่ครอบครัวโรงเรียนสังคมชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เรามีหลายๆหลักสูตรให้เลือกก็ห้องประชุมที่นี่ก็แทบไม่ว่างเลยนะก็มีการมาใช้บริการตลอดเวลาก็ทำให้เรามีค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟไว้ดูแลบ้านหลังนี้นะคะในครัวลูกเหลียงเนี่ยตอนนี้กำลังไปได้ดีมากนะคะเพราะว่าครัวลูกเหลียงมาเกิดมาจากความที่หลายคนมาที่บ้านลูกเหลียงแล้วบอกว่าลูกเหลียงทำอาหารอร่อยทำไมไม่ทำอาหารขายจนตอนนี้เราพัฒนาเป็นให้บริการนอกสถานที่ก็จะมีไลน์บุฟเฟ่รับจัดเลี้ยงนะคะซึ่งเราโชคดีมากที่เรามีคนเยอะแล้วก็เราเองก็พัฒนางานพัฒนาฝีมือของเราอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเด็กๆและผู้หญิงหลายคนที่นี่นะคะในหลายๆปีที่ผ่านมาค่ะเวลามีวิกฤตเกิดขึ้นในพื้นที่3จังหวัดค่ะ ลูกเหลียงเองนะคะก็จะเห็นว่าเราไม่เคยนิ่งดูดายไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหนักไม่ว่าจะเป็นโควิดนะคะที่หนักมากโดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยลูกเหลียงเราลุกขึ้นมาเปิดครัวสนามเราลุกขึ้นมาจัดกล่องยังชีพหรือถุงยังชีพนะคะรวมทั้งลงไปทำโรงครัวให้กับชุมชนต่างๆเด็กๆที่ลูกเหลียงทุกคนไม่ว่าจะเด็กเล็กหรือว่าเด็กโตนะคะทุกคนล้วนที่จะแบบลุกขึ้นมาถามว่าคุณแม่หนูทำอะไรได้บ้างผมทำอะไรได้บ้างลูกเหลียงเองเราสอนทุกคนมาตลอดว่า อย่าเป็นผู้รับตลอดเวลาเพราะว่ามันจะไม่ทำให้เราแข็งแรงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้รับมาและเราเห็นแล้วว่ามันสามารถต่อยอดและไปทำอะไรได้มากกว่านั้นนะคะเราก็จงลุกขึ้นมาใช้โอกาสที่เรามีความรู้ที่เรามีรวมทั้งทรัพยากรที่เรามีเป็นคนที่จะให้คนอื่นเพื่อให้ได้รับโอกาสเหมือนเรา ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่อยากจะอัปเดตให้พี่ๆ ABC ทุกคนได้ฟังค่ะว่า สิ่งที่ทุกคนได้ช่วยเราเมื่อ9ปีที่แล้วนะคะซึ่งกำลังจะเข้าสู่10ปีแล้วนะคะก็ ต้องขอบคุณนะคะทุกคนมากๆเลยซึ่ง ไม่มีทุกคนคงไม่มีลูกเหลียงในวันนี้ค่ะ ABC เป็นสะพานเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงเราที่ทำให้เราพบเจอกับโอกาสดีๆในชีวิต ไม่รู้ว่าจะขอบคุณทุกคนอย่างไรดีแต่ว่า จะทำให้ดีที่สุดในบทบาทหน้าที่ที่ตัวเองได้ดูแลลูกเหลียงที่นี่นะคะและก็จะใช้ความรู้ความสามารถของลูกเหลียงค่ะช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุดนะคะและก็ที่สำคัญคือ ขอให้ ABC ทุกคนเป็นครอบครัวของลูกเหลียงตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ